สวัสดีครับคุณผู้ชม เที่ยวกับหมู ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวพาอยู่พากินกับ Amazing หมูสะท้านฟ้าวันนี้ ผมจะพาไปดูอ่างเก็บน้ำแซออ อ่างเก็บน้ำสร้างใหม่นะครับ ซึ่งอนาคตจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสระแก้วครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ในโครงการชลประทาน ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านแผ่นดินเย็น ตำบลแซออ อำเภอวัฒนานครนะครับ พื้นที่สวยงามมากครับ ติดบริเวณป่าพื้นป่า ซึ่งมีภูเขาอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็คือ ในส่วนของเทือกเขา ของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ครับสันเขื่อนก็จะใหญ่มากนะครับ ขับรถมาระมัดระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ถนนสะอาดสะอ้านมากก็เริ่มมีเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน เริ่มมาขับรถเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คนทราบข่าวก็เริ่ม ขับรถมาเที่ยวกันแล้ว อ๋อน้ำก็ยังไม่มากนะครับ สวยสดงดงาม ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาหาปลาบ้างแล้วนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้กักเก็บมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงของน้ำมาในปีต่อไปนะครับ บริเวณป่าผืนนี้ ก็จะน้ำจะท่วมนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ ที่มีน้ำมากเลยทีเดียว ยังไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแต่คนเริ่มมาเที่ยวแล้วนะครับ น่าสนใจมากกับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะ อนาคตก็จะกางเต็นท์ได้นะครับ สวยงาม โอเคครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญยังไง แล้วก็จะมาเก็บภาพกันต่อ Amazing หมูสะท้านฟ้านะครับ ไว้แค่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ไว้คอยติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ